อีแม่สิบ่นำเห็นซะบ่ แม่งหนีมา หนีแม่นตามหาพะแฮงแล้วล่ะ เฮ้ยตามหาก็ตามหาโลดว่า ขอเป็นลูกเนรคุณจักมื้อแหน่เถาะเจ้าของ เจ้าของคือนานมาแท้
โอ้ย กะย่างมาเนาะเธอ
โอ้ยเจ้าของคือบ่ขี่รถเจ้าของมา
ขี่รถมาจังไดรถถูกยึดไหมเธอ
เอ้าคือเป็นจังซั่น
บ่มีรถขี่ดิ
โอ้ย สิไปจังไหนบัดนี้
ก็สิได้ย่างตัวบ่มีรถขี่อ่ะ
อุ้ยเจ้าของก็เป็นจังซั่น โอ้ย
เฮ็ดจังไดซั่น
โอ้ เฮาสิไปจังไหนแม่ไล่เฮาหนีว่าเจ้าของว่าไปแต่งเฮาแม่ก็เลยบอกอ่ะมึงน่ะไปอยู่นำเขาโลด
มาถ่าโดนแล้วบ่
โดนเติบแล้วล่ะแล้วบัดนี้แม่บอกว่าอั่นมึงไปอยู่นำมันโลด วันนั้นบ่มาแต่งพะนะเฮาก็เลยหนีออกมา
ได้กระเป๋ามาใบเดียวนี่ติ
เฮา ได้กระเป๋าใบเดียวเฮามีของอยู่ในหันอยู่เด้เจ้าของ
มีหยังแน่ล่ะ ได้หยังมาแน่
เฮา ลอยเอาทองอีแม่มาอยู่เด้
โอ้ย
พ่อบ่ส่ำนั้นเฮาได้มาส่ำนี้ล่ะเฮาเดี๋ยวก็อันนี้มงกุฎตอนเฮาประกวดนางงาม
ฟ้า ฟาด
อันนี้ก็ขายได้แต่เจ้าของเฮาไปขายเปียงเจ้าของเจ้าของเอาสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่ เจ้าของเอาไปเฮ็ดหยังก็เอาไปเฮ็ดโลดเฮาตามใจเจ้าของ
พอดีนั่นล่ะ
อืม
เอาไป ออกรถโลด
อ่ะ
เอาไปขายออกรถโลด
ว้ายเจ้าของไปออกรถแล้วเจ้าของก็ถูกยึดอีกเด้เจ้าของ
ที่ โอ้ยอย่าปากเสียอะไรเถอะ
อุ้ยเฮาบ่มั่นใจเจ้าของแหม่
อืม บ่มั่นใจจังไดมีเธอแล้วฉันก็ต้องภูมิใจตัว
เจ้าของขนาดตามใจเจ้าของสั่น
เออ
ตามใจ
มีมีเธอฉันภูมิใจฉันเฮ็ดได้ทุกอย่าง
อุ้ยเจ้าของน่ารักแท้เฮาบ่เสียแรงเฮาหนีพ่อแม่มาเจ้าของเอาไปขายโลด
เออ
เฮาตามใจเจ้าของ
ออกรถคันงามๆเลยบาดเนี่ย
โอ้ย
จะได้มีหน้ามีตา
แต่แต่แต่เฮาย้านเจ้าของให้เขายึดแหม
โอ้ยอย่าปากเสียเลยเถอะ
โอ้ยเจ้าของ
ที่รักอย่าปากเสียหยุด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 
โอ้ยเจ้าของแม่ง
อย่าเฮ็ดจังซั่นมันบ่ดี
เฮาตามใจเจ้าของเบิดทุกอย่างเลย
เออมันบ่ดีอย่าเว้าจังซั่นเด้อ
ทองนั่นคันขาย คันไปร้านทองน่ะเจ้าของเฮาย้านเจ้าของเอาไปขายเบิดแล้วเจ้าของจะเอาหนีจากเฮาเด้อ
โอ้ยบ่หนีดอก
จะถิ่มเฮาเด้อเจ้าของ
บ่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 ถิ่มข้อยถิ่มบ่ได้ดอก
อืม เฮาหนีพ่อหนีแม่มาแล้ว
อืม
เจ้าของดูแลเฮาดีๆนะ
ดีๆเด้อเอาออกคันงามๆเลยเนาะ
ออกรุ่นใหม่บ่เธอ
ออกรุ่นใหม่เลย
ป้ายแดงเลยบ่
หน้าใหญ่ๆเลยเจ้าอ่ะ
น่ะป้ายแดงเลยบ่
ป้ายแดงตัวเนาะ
อุ้ยเจ้าของเจ้าป้ายแดงขอมือสองเพียงเจ้าของเฮาย้านถูกยึด
โอ้ยอย่าว่านั่นนั่นนั่นอย่าเว้าอีกแล้ว
อุ้ย
บอกบ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
เจ้าของ เอาเถียวคอมันกับป้ายแดงล่ะมันหยุด
โอ้ยจะเว้าอีหยังซั่น
โอ้ยเฒ่า
มันบ่ถูกยึดดอก
อันเจ้าของสันจังสันเฮาเอาจั่งซี้บ่ อันจะพึ่งเปียงย่างเอาซะก่อนเปียงเจ้าของ
โอ้ยอย่ามาหยางอีหยัง
ย่างเอาซะก่อนมีเจ้าของเฮาย่างได้
โอ้ยบ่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 
เจ้าพึ่งไปขายโถเฮาย้านเจ้าของให้เขายึดแหม
บอกหลายเที่ยแล้ว อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าคำจังซั่น
เอาเฮาหลงปากเฮาเห็นเจ้าของเป็นจังซี่เนาะ
โอ้ย มีเธอฉันก็มีกำลังใจ ฉันสู้ได้ทุกอย่าง
แม่นบ่เนาะ กูสิ
สิมาเว้าอีหยังเรื่องจังซั่น
กูสิบ่เบิดทอง
เบิดจังใด
โอ้ย เจ้าของเอาเขามั่นใจเจ้าของอยู่ดอก
เออ ไป
ไปซั่นไป
เดี๋ยวไปขายนำกันเนี่ย
ไปเอิ้นรถแม่เธอ
เดี๋ยว
แท็กซี่พุ้น
ไปเรียก
แท็กซี่ซี่
เดี๋ยวไปเรียกแท็กซี่ก่อน มา มา